สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราเนี่ยจะมานำเสนอ Business Plan ธุรกิจ Recycle TayThink ค่ะ ซึ่งธุรกิจเราเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนการสร้างนวัตกรรมการคัดแยกขยะรีไซเคิลอัตโนมัติ ที่ได้ไอเดียมาจากคำแนะนำของอาจารย์ คือเราเนี่ยควรเก็บขยะที่สร้างมูลค่า และพยายามลดต้นทุนของกิจการค่ะ ให้สามารถสร้างผลกระทบที่ยั่งยืนมากขึ้น จึงออกมาเป็น Product ตู้รีไซเคิล TayThink ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ
มาดูปัญหากันเลยนะคะ ก็คือ1เนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังคงไม่สามารถจัดการกับปัญหาขยะพลาสติกได้อย่างยั่งยืนค่ะ2นะคะถังขยะแยกประเภทเนี่ยมีน้อยนะคะ และส่วนใหญ่การออกแบบถังทำให้ผู้คนเนี่ยสับสนค่ะ3นะคะปัญหาการทิ้งขยะรวมกันเนี่ยไม่สามารถนำขยะที่รีไซเคิลได้เนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะ เราเล็งเห็นถึงความสำคัญของขยะประเภทรีไซเคิลที่ไม่ถูกคัดแยก จึงคิดแผนธุรกิจตู้รีไซเคิล TayThink ค่ะ โดยเป็นการช่วยแยกขยะประเภทขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียม เพื่อให้คนทั่วไปที่ต้องการทิ้งขยะเหล่านี้ สามารถช่วยแยกขยะได้จากมือพวกเขาเองตั้งแต่ต้น และยังได้รับผลประโยชน์เป็นแรงกระตุ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะคะ ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ ทางตรงก็คือลูกค้าจะได้รับ point นะคะ ซึ่ง point เนี่ยสามารถนำไปซื้อสินค้าหรือแลกรางวัลใน Line Store ได้ค่ะ โดยมีเงื่อนไขก็คือขวดพลาสติกนี่1ขวดเท่ากับ 1 แต้ม 20 แต้มเท่ากับ1 point กระป๋องอลูมิเนียมนะคะ 1 กระป๋องเท่ากับ 1 แต้ม 10 แต้มเท่ากับ1 point ค่ะ ทางอ้อมนะคะ ผู้ใช้งานเนี่ยจะเกิดความเคยชินกับการคัดแยกขยะ พร้อมทั้งช่วยลดปัญหาขยะปนเปื้อน สร้างทัศนียภาพที่ดีให้กับสังคมด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ที่ผู้เช่าจะได้รับนะคะ ทางตรงก็คือได้รับการบำรุงรักษาตลอดปีค่ะ และการบริการรับเก็บขยะจาก partner โดยตรง ทางอ้อมก็คือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร และเป็นการรณรงค์ด้าน CSR ด้วยค่ะ เรามาดู Social Value กันนะคะ คุณค่าหลักคือการนำทรัพยากรประเภทขยะพลาสติกที่มีอยู่แล้ว มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเมื่อธุรกิจสามารถเพิ่มจำนวนตู้ได้มากขึ้น จะส่งผลให้เกิดความตระหนักในการคัดแยกขยะมากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นแบบอย่างในการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ มาแก้ปัญหาสังคม และยังสามารถตอบสนองด้านความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งานด้วยค่ะ
ของแผนการตลาดของเรานะคะ 4P Marketing อย่างแรกก็คือ Product ตู้รีไซเคิลของเราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือฮาร์ดแวร์เป็นระบบตัวนอกเครื่อง และซอฟต์แวร์ที่เป็นระบบภายในอย่างเช่นระบบบีบอัด ระบบคัดแยกนะคะ ต่อมาคือ price เราจะแบ่งราคาออกเป็น 2 ส่วนก็คือ ราคาขายขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียมให้กับ partner ของเรา และราคาให้เช่าตู้รีไซเคิล TayThink เป็นรายปีค่ะ ส่วน place เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนอีกเช่นกัน ก็คือผู้ใช้งานทั่วไปที่เป็น BTS 5 สถานีหลัก และการให้บริการกับผู้เช่าซื้อ สุดท้ายนะคะ โปรโมชั่น กลยุทธ์การส่งเสริมตลาด เราจะมีการโฆษณาต่างๆ การให้ติด #everyday TayThink บน Instagram หรือว่า Facebook การจ้างพรีเซนเตอร์ส่งเสริมการขาย การประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลข่าวสารผ่าน Line Official และการให้บริการความช่วยเหลือ Call Center ลำดับต่อไปเป็น Social Landscape ของเรานะคะ ธุรกิจของเราเป็นนวัตกรรมคัดแยกขยะประเภทรีไซเคิลที่จัดการปัญหาขยะปนเปื้อนทำให้ขยะรีไซเคิลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด และตู้รีไซเคิลของเรายังรับขยะประเภทขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียม โดยที่ผู้ใช้งานจะได้รับ point จากการทิ้งขยะเพื่อแลกซื้อสินค้าและบริการใน Rabbit Line Pay โดยใช้ระบบสแกนบาร์โค้ดเพื่อคัดแยกขวดและกระป๋อง มีระบบบีบอัดเพื่อให้ตู้รีไซเคิลสามารถบรรจุได้มากขึ้น ใช้งานง่ายสะดวกสบายแค่สแกน QR Code ผ่าน LINE ขยะทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปยังบริษัท คัดแยกขยะเพื่อรีไซเคิลวงพาณิชย์จำกัด เพื่อคัดแยกขยะตามกระบวนการที่ถูกต้อง โดยเราจะเปิดใช้บริการ 5 สถานีรถไฟฟ้า BTS ได้แก่สถานีสยาม อโศก หมอชิต ศาลาแดง และสถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และเรายังมีบริการให้เช่าตู้รีไซเคิลสำหรับองค์กรหรือภาคธุรกิจที่สนใจ ที่จะส่งเสริมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ การวิเคราะห์ธุรกิจของเรานะคะ จาก Five Force Model การแข่งขันคู่แข่งในอุตสาหกรรมของเราค่อนข้างสูง เราจึงต้องปรับตัวตลอดเวลา แต่การคุกคามของคู่แข่งหน้าใหม่ก็ค่อนข้างต่ำ เพราะว่าเราต้องมีเทคโนโลยีเฉพาะทาง และภัยคุกคามจากสินค้าทดแทนก็คือถังขยะที่องค์กรอื่นได้มาตั้ง อำนาจต่อรองกับลูกค้าก็ลดน้อยลงเนื่องจาก TayThink ของเรามีสิทธิประโยชน์ตอบแทนในการทิ้ง อำนาจต่อรองกับคู่ค้าก็สมน้ำสมเนื้อ เพราะว่าวัตถุดิบที่เราต้องการเป็นวัตถุดิบที่ยังต้องการเฉพาะในธุรกิจนี้ค่ะ ส่วน SWOT นะคะ จุดแข็งของเรา เราสามารถขยายกำลังผลิตได้เร็ว ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ สามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตามสถานการณ์ได้ดี รู้จักแหล่งส่งพลาสติกรีไซเคิล จุดอ่อนของเรา เราใช้ทุนเพิ่มขึ้น อาจจะต้องมีการกู้ภาระก็คือดอกเบี้ยทำให้เราถึงจุดคุ้มทุนช้าค่ะ และพนักงานของเราก็อาจจะไปหาเจ้าอื่นได้เนื่องจากได้เงินเดือนที่ดีกว่า โอกาสก็คือกระแสสังคมตอนนี้มีการรณรงค์เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผู้ประกอบการตู้รีไซเคิลก็มีน้อยในไทย และปริมาณขยะประเภทรีไซเคิลก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปีค่ะ อุปสรรคนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่รวดเร็วทำให้เราต้องพัฒนาซอฟต์แวร์ตลอดเวลาและค่าใช้จ่ายในการเช่าพื้นที่ค่ะ ส่วน PEST Analysis นะคะ ในด้านกฎหมาย ตอนนี้กฎหมายก็มีโทษปรับหากทิ้งขยะโดยไม่แยก และยังมีสำนักงานสิ่งแวดล้อมและรัฐบาลที่สนับสนุนการทิ้งขยะอย่างถูกวิธี และเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะคะ ความสะดวกสบายในการแลกเปลี่ยนเงินตราอาจทำให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนกับเราได้ง่ายขึ้น และวัตถุดิบในการผลิตเราไม่จำเป็นต้องนำเข้าราคาจึงไม่สูง ส่วนด้านสังคมการนำพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะช่วยลดการเผาทำลายที่ก่อให้เกิดมลภาวะค่ะ และด้านสุดท้ายเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการแยกขยะ และรัฐบาลก็ยังให้การสนับสนุน มีหน่วยงานที่ช่วยเหลือและคอยให้คำแนะนำ และเรายังมีบุคลากรที่มีความชำนาญค่ะ
ค่ะสำหรับโครงสร้างบริษัทนะคะก็จะประกอบด้วยกรรมการผู้จัดการแล้วก็แบ่งออกเป็น3ฝ่ายด้วยกันค่ะมีฝ่ายการเงินการบัญชีฝ่ายผลิตแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ในส่วนของฝ่ายนี้ก็จะมีวิศวกรที่ควบคุมระบบซอฟต์แวร์เนี่ย2ตำแหน่งและส่วนสุดท้ายนะคะเป็นฝ่ายการตลาดค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นแผนการเงินนะคะ เราเนี่ยได้มีการจัดทำงบประมาณทางการเงินนะคะ3งบค่ะ ก็คือจะมีงบแสดงฐานะทางการเงิน งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบกระแสเงินสดค่ะ ในงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ เราก็จะมีสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ถาวรนะคะ โดยสินทรัพย์ถาวรและค่าเสื่อมราคาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนตู้ในแต่ละปีนะคะ และหนี้สินนะคะ ของเราเนี่ยจะไม่มีหนี้สินเพราะว่าแหล่งเงินทุนมาจากแหล่งเงินทุนภายในค่ะ โดยที่มาจากส่วนของเจ้าของเองก็คือผู้บริหารทั้ง3คนค่ะ เงินทุนส่วนตัว 1 ล้านบาท มีการจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วน นิติบุคคลนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาจัดทำงบกำไรขาดทุนค่ะ โดยจะนำรายได้จากการขายนะคะ ก็คือจะมาจากการขายขยะแล้วก็ การให้เช่าตู้ค่ะนำมาลดกับ ต้นทุนขายค่ะ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ค่าเสื่อมราคา แล้วก็ภาษีค่ะ โดยภาษีของเรานะคะจะคิดตามอัตราภาษีนิติบุคคลค่ะ เราก็จะได้เป็นกำไรหลังหักภาษีนะคะ ในปีที่ 1 ประมาณ 1,500,000 บาท ปีที่ 2 2,200,000 บาท ปีที่ 3 3,700,000 บาท ปีที่ 4 6,100,000 บาท และปีที่ 5 9,400,000 ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำมาประมาณการกระแสเงินสดนะคะ ก็คือเป็น cash inflow นะคะ ก็คือจะเป็นรายได้จากการขายนะคะ ในปีที่ 0 เนี่ยก็จะติดลบค่ะ เพราะว่า เป็นเงินทุนตั้งต้นนะคะ 1,261,300 บาทค่ะ และปีที่ 1 นะคะ ก็จะนำรายได้จากการขายตรงนี้เนี่ยมาหักกับต้นทุนการผลิตค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและภาษีค่ะ ก็จะได้เป็น net cash inflow หรือว่างบกระแส เงินสดสุทธินะคะ ในปีที่ 1 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,600,000 บาท ปีที่ 2 2,300,000 บาท ปีที่ 3 3,800,000 บาท ปีที่ 4 6,300,000 บาท และปีที่ 5 9,700,000 บาทค่ะ
ค่ะตัว Social Impact ของเรานะคะ งบประมาณในการลงทุนของเราเนี่ย1ล้านบาทก็จะเป็นเอา Input ของเรา ส่วน Activity นะคะก็จะมี 3 ส่วนคือด้านสังคม ก็จะเป็นการรับซื้อขยะประเภทรีไซเคิลจากผู้ใช้งานนะคะ ก็จะเป็นการ ทำงานของตัวตู้รีไซเคิลเททิ้งของเรา ในปีที่ 2 ก็จะเปิดให้องค์กรหรือธุรกิจเอกชนเนี่ยมาบริการเช่าซื้อค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นการบริการให้กับผู้ใช้งานทั่วไป และส่วนที่ 3 ก็จะเป็นการให้บริการแก่ผู้เช่าซื้อ ส่วนตัว Output ของเรานะคะ ก็จะเป็นการที่ให้ผู้ใช้บริการเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ Line Official เททิ้งเนี่ย 300,000 คนขึ้นไป แล้วก็ มีการทิ้งขยะประเภทรีไซเคิลขวดพลาสติกกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ย 100,000 ชิ้นต่อวัน รวมถึงขยะประเภทขวดพลาสติกเนี่ยลดน้อยลงด้วยแล้วก็งบประมาณในการทำลายขยะในกรุงเทพมหานครก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ ส่วน outcome หรือว่า impact ของเรานะคะ 2 ด้านด้วยกัน ด้านสังคมเนี่ยหลักๆเลย คือเราต้องการให้คนในสังคมมีความตระหนักในการคัดแยกขยะ แล้วก็เกิด social impact ในวงกว้าง จนกลายมาเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ ส่วนด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ เราก็ต้องการช่วยลดปัญหาแล้วก็ปริมาณขวดพลาสติก แล้วก็กระป๋องอลูมิเนียมที่ถูกปนเปื้อน
ต่อไปจะเป็นการประเมินผลตอบแทนทางสังคมหรือว่า SROI นะคะ เราจะได้ผลตอบแทนเนี่ยทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกก็คือรายได้จากการรับขยะ จะเป็นรายได้ของธุรกิจของเรานะคะ ในการจำหน่ายขยะให้กับ วงพาณิชย์ค่ะ ด้านที่2นะคะ ก็จะเป็นรายได้ในการเรียกเก็บขยะ ก็วงพาณิชย์จะได้รายได้ตรงนี้ไปค่ะ ด้านที่3นะคะ ก็คือรายได้จากการขายขยะที่ผู้ใช้งานเนี่ยมาขายขยะให้กับตู้เททิ้งของเราค่ะ และด้านที่4นะคะ ก็คือรายได้ในการลดการ กำจัดขยะค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ขยะที่นำมาทิ้งกับตู้เททิ้งของเรานะคะ จะนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดทำให้ลดการ ค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะลงค่ะ และนำทั้ง4ด้านนะคะ มาหักลบกับ Deadweight และ Attribution ค่ะ โดย Deadweight 50% ของเรานะคะ ก็จะมาจากกลุ่มคนที่ทำอาชีพเก็บขยะขายโดยทั่วไปค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าไม่มีธุรกิจของเราเนี่ย กลุ่มคนตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำอาชีพนี้อยู่แล้ว เราจึงคำนวณมาเป็น 50% นะคะ แล้วก็ด้านattribution นะคะ จะเป็นองค์กรอื่นก็คือองค์กร LINE และBTS นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้รับอิทธิพล จากการที่เข้าร่วมกับแอปพลิเคชัน LINE แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นค่ะ แล้วก็องค์กร BTS นะคะ ได้มีการจัดตั้งถังขยะแยกประเภทอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะคะ เพราะว่าสามารถควบคุมประสิทธิภาพในการแยกขยะเนี่ยยาก จึงมีการปนเปื้อนแล้วก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดค่ะ จึงคิดเป็น 20% นะคะ ต่อไปเป็นการประเมินโครงการนะคะ มูลค่าปัจจุบันหรือว่า NPV ของเราเนี่ยนะคะ โดยแนวคิดต้นทุนของเงินอยู่ที่ 10% นะคะ จะได้เท่ากับ 15,405,498 บาทค่ะ จะเห็นได้ว่า NPV เนี่ยเป็นบวกจึงควรลงทุนในโครงการนี้ค่ะ ต่อไปเป็นระยะเวลาในการคืนทุนหรือ Payback นะคะ เราเนี่ยใช้เวลาในการคืนทุนนะคะ 0.16 ปีนะคะ จึงถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมากๆ แล้วก็ควรลงทุนกับโครงการนี้ค่ะ และ IRR นะคะ หรืออัตราผลตอบแทนในการดำเนินงานนะคะ จะอยู่ที่ 174% ถือว่ามีอัตราตอบแทนที่เยอะมากๆ จึงควรลงทุนในโครงการนี้เช่นกันค่ะ
ค่ะในส่วนของการประเมินความเสี่ยงนะคะสถานการณ์ปกติของเราเนี่ยก็จะดำเนินตามกลยุทธ์ แล้วก็จัดโปรโมชั่นเป็นระยะคอยดูแลไม่ให้เกิดข้อบกพร่องในการใช้งานค่ะสำหรับ worst case นะคะ เราก็จะเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุด ถ้าสมมติว่าตู้พังแค่1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเสียรายได้ในวันนั้นถึง 6%เราก็จะต้องมีช่างหรือวิศวะที่พร้อมตลอดเวลาในการซ่อมค่ะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้เกิดการเช่าตู้เพื่อไม่ให้ผลลัพธ์ทางสังคมเนี่ยเกิดขึ้นแค่ในบางพื้นที่ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่ดีที่สุด best case ของเรานะคะ เมื่อมีผู้ใช้ตู้มากขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องเตรียมพนักงานแล้วก็เพิ่มรอบจัดเก็บขยะให้กับผู้ใช้งานตู้ไม่ขาดช่วงค่ะ ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าธุรกิจตู้รีไซเคิล TayThink เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มองเห็นถึงความสำคัญในการคัดแยกขยะประเภทรีไซเคิลที่ถูกปนเปื้อนกับขยะประเภทอื่นๆ ซึ่งตัวนวัตกรรมนี้นะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในการคัดแยกขยะได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงยังได้สิทธิประโยชน์มากมายจากการร่วมมือกับเราในการคัดแยกขยะด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยก็คือจะทำให้เกิดการคัดแยกขยะตั้งแต่ตัวผู้ทิ้งเองจนกระทั่งสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการคัดแยกขยะจนให้เกิด กิจวัตรประจำวันในที่สุดค่ะ
ค่ะและกลุ่มเราก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ หากอาจารย์อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม อาจารย์สามารถอ่านได้ที่รูปเล่มแผนธุรกิจของเรานะคะ และถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถซักถามเรามาได้ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ